นี้ก็จะพามาดักนกกวักนะ อันนี้ก็ดู อันนี้ใส่ดักปลาด้วย ไอ้โง่ นี่หลังพูลวิลล่า ลำโพง เปิดลำโพงแล้วก็วางบ่วงไว้เฉยๆ มีตัว แต่ว่าลำโพงดับไปแล้ว ติดอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู เมื่อเช้านี้บินกันฮึบเลย วางลำโพงทิ้งไว้เฉยๆนะ มีนกต่อนะ แต่ไม่ต้องใช้นก ง่ายๆเลย เดี๋ยวไปดูกัน แผนยาวเลยนะ มีติด แต่ว่าถ้าลำโพงไม่ดักนี่ มาเรื่อยๆ นี่ติด ติดอยู่ ว้าย ติดสองตัวเอง แต่เมื่อเช้าเยอะนะ ลำโพงวางตรงเนี้ย อ้าว ลำโพงหายไปไหนวะ ติดสองตัวเอง ลำโพงร่วง ก็เมื่อเช้าเดินมานี่แม่งมาตีลำโพงกันเลยนะ นี่ ติดสองตัว นู่น ยังมีเสียงอยู่นะ มาตีลำโพงดับกันเลยนะ นี่ สองตัว เดี๋ยวไปดูใกล้ๆอะ นี่ ลงน้ำมาแล้วนะ แม่ มันบินข้ามฝั่งมาตีลำโพงฝั่งเนี้ย ถ้าเกิดมันวิ่งลงมาจากฝั่งทางนี้นะ ติดหลายตัว คราวที่แล้วแม่งมาเป็น 10 อะ แต่เดินมาก่อนไง ได้แค่สาม อันนี้ไม่มีตัวล่อนะ นี่ ไอ้พวกที่มามันจิกไอ้พวกนี้ ถ้าไม่พันหญ้านะ น่าจะติดเยอะ อันนี้มันพันไม้เห็นนะ ดู มันมาจิกไอ้ตัวนี้เลือดออกเลย มาตีตัวนี้ มันมาตีไอ้พวกที่ติดไว้เนี่ย แม่ ลำโพงดับเลย ดูดิ หัวเลือดออกเลย นี่เป็นรอยโดนตีนะ ไอ้ตัวนี้ มอง สิ้น สิ้นนะ นู่นไม่ติดนะ ติดสองตัวนะวันนี้ สองแต้ม ไอ้นี่โดนตีหัวเละเลยด้วย เออ โดนตีหัวเละเลย ไม่รู้ลำโพงแบตหมดยัง เนี่ยก็วางไอ้โง่ฝังไว้ดักพวกปลาพวกอะไรพวกนี้ แต่ส่วนมากปลาไม่ค่อยเข้า เข้างูเข้าตัวเงินตัวทองอะ ขาดหมด ไอ้ตัวนี้โดนตีเละเลย เออ นี่บรรยากาศ นี่พูลวิลล่า ข้างหลังเป็นแบบเหมือนพวกท่อน้ำพวกคลองนะ นี่หอยเชอรี่ นี่บรรยากาศนะ